เย้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้ก็จะไป staycation กันในกรุงเทพ แล้ววันนี้ก็มีเพื่อนร่วมทางอีกหนึ่งคนก็คือแทนแทนแทน น้องจานของเรานะคะ แจนเป็นเพื่อนสนิทที่มหาลัย วันนี้จะไปไหนกันคะ
วันนี้เราจะไป staycation ที่ฮิลตันกันนะคะ Sukhumvit ยี่สิบสี่
เย้
ใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะ
โอ้ยไม่ชิน ไม่ชินเลย วิถียูทูบเบอร์ โอเค ไปกันจ้า เข้ามาก็เจอห้องน้ำเลยนะครับ นี่ห้องน้ำเราสวยมาก มีแบบไฟแต่งนงแต่งหน้ากระจก และดู bathtub อู้ ทะลุกับห้องนอนเลยจ้า <laughs> นี่คืออ่างนะจ้า น่ารักมากดูดีมาก ถัดจากห้องน้ำก็จะเป็น เตียงนอนครับเป็นอ่า เตียงเดี่ยว แล้วก็มีวิว เราอยู่ชั้นเจ็ดจ้า ก็มีแต่ตึก ตึก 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 อันนี้ทะลุไปเอ่อ บี ที เอส พร้อมพงษ์เนาะ ออกมาจากฮิลตันแล้วนะคะ กำลังจะไปเอ็มควอเทียจ้า กินไม่หยุดจ้า ตอนนี้อยู่ที่ พอล สั่งวอฟเฟิลช็อกโกแลต
อร่อยไหม
<laughs> ตอนแรกนึกว่าจะแบบ เฮ้ยมันคืออะไร แต่อร่อยว่ะ คนมาสั่งได้ มันคือแบบวอฟเฟิลกับช็อกโกแลตราด
หน้าตาแบบเนี้ยอร่อยมาก
คือแบบวาฟเฟิล คือแบบวาฟเฟิลมันอร่อยแล้วแบบช็อกโกแลตก็แบบเฮ้ยมันไม่หวานมากโอเค กินต่อจ้า ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ กินอิ่มแล้วก็อืดมากๆจ้า เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ มาวาฟเฟิล นี่นะคะเป็นฟิตเนสอยู่ชั้นยี่สิบหกจ้า อืม มากันที่สระว่ายน้ำเนาะ นี่คือ วิวสระว่ายน้ำที่นั่งรอ และก็ สระว่ายน้ำอยู่นี่ วิวดีมากจ้า ยังควอเทียอยู่นู่น นี่นะคะได้ complimentary จาก Hilton นะคะสองแก้ว Signature เย้ ที่ Escape จ้า
อันนี้ไม่ใช่นะคะ
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้สั่งแยก เป็นปลาหมึกคาลามารี กำลังไป check out นะจ๊ะ นี่นะคะแบกกีตาร์มาด้วย สองวันหนึ่งคืนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย หน้าไม่ไหวแล้วแต่ละคนอะ